โดเรมอนตอนห่วงมิตรภาพเฮ้ยเฮ้ชิบเฮชิตต้องโฮมรันเฮ้ยโฮมรันตีไม่โดนล็อกน้่งเฮ้ยเลชิบซูบว้าลอยละลิ้วเข้าบ้านหลังเดิมเปรี้ยวโอยน้อย นี่คิดจะทำหน้าต่างบ้านทั้นแต่อีกสักกี่บานกันเนี่ยฮะท่านถ้เล่นเบสบอลก็ไปที่ริมแม่น้ำนเลยไปขาวก่อนก็บอกแอวไม่ใช่ไม่ยอมรให้มันดีๆหน่อยรูปแบบนั้นใครจะรับได้เล่าไ,ไปโถใจแอนก็หัวซสแลเกินไปเยอะโถะแกะโทษฉันเหรอแกโทษฉันะะนะ ไม่ยอมฟังเลยหน่อยโ้่ที่งสั่งสอนอยู่แท้ๆทำไมยังจะกล้าถามไปเล่นอยู่อีกล่ะฮะใไม่เข้าใจหรือไงวันนี้ยังไงก็ไม่ยกโทษให้แล้วต้องสั่งสอนให้สำนิสบางเตรียมตัวไม่ไหวแล้วจะไม่เห็นหนีเลรอ เฮ้ยเฮ้ยมาเลยเอาละเดิจ hmm. ้าเฮ้ยไปอีกแล้วครับเุ้ยผู้หญิงเดี๋ยวผู้หญิงเดินมาอะรบอลนั่นจะโดนแล้วเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โหโอ้ยรับได้ยอดมากอะไรนะจะถึงเหรอ โอ้โหแรงแรงมากแรงน่าสนุกจังเลยอ่ะฉันร่วมวงด้วยคนได้ไหมอ่ะเออคือฮ่าฮ่าแต่ว่าไม่อ้อมือให้หรอกนะมาเลยมาเลยเอ้ยตัเจ็บจะเจอเยเย้เย้เดี๋ยวจะแสดงบอลไม้ต่างฉันได้ดูเองซุปเปอร์อุลตร้าบอลพิฆาตรับไปนี่ นี hum, ้นะสนุกจังเลยขอบใจมากนะไปก่อนละอ๋อโนอโนเธอเธอชื่ออะไรหรอจันนี่อ่ะโอ้น่ารักยามเลยยามงานที่ไหนกันนเด็กคนนั้นสุดยอดไปเลยนะไม่รู้มาจากไหนนะแต่สวยด้วยเก่งด้วยใช่เล่นกีฬาก็เก่งสุดยอดแถมยังสวยต่างหากฮอ้อเฮ้ยเด็กคนนั้นนี่เห้ เราดูสิมด <you> <So. S 2> ูช <So. S 2> <the> e ิมไปแล้ว huh. ค่ะจริง <the> ด้วยสิเด็กคนนั้นเดี๋ยวบางคุณคามินาริไม่เด้ผู้หญิงอยู่ด้วยเลยเนี่ยสงสัยจะเป็นญาติที่แวะไปเยี่ยมระบังเนี่ยไม่เห็นไม่เห็นทายกันนะจฮ้ยอีกแล้วเสียงนี้ไม่ใช่ครับุ่ณชายดูครับดูครับคือว่าผมชุกดวงวิตาครับโอุ๊ยคุณคามินาริน่ากลัวจริงๆด้วยแต่ว่า ฉันอยากจะเป็นเพื่อนกับเด็กคนนั้นจังเลยอะ่ะกลับมาแล้วอ่ะอ่ะนี่เมื่อกี้นี่ชิซากะคโทมมาหานายด้วยนะอ๋อเหรออ่ะ,เห,ออะเห็นบอกว่าให้นายทรกลับไปด้วยอะ่ะอ,อยากเป็นเพื่อนกับเด็กคนนั้นมากกว่าฮ ถ้ามีเรื่องที่ทำให้เราได้คุยกันก็คงจะดีนะเนาะใจแอนเด็กผู้หญิงเมื่อกี้น่ารักจังเลยเนาะเรอน่ารักง,งั้นเหรอใช่แล้นายไปทำอะไรแถวนี้อ่ะฉันจะถามนายมากกว่านายไปทำอะไรแถวนี้อ่ะอ๋ะออ,อุ้ยคุณคามิดได้ออกไปข้างนอกแล้วเฮ <c oughs> ้ยอย่ามาเรียนแบบฉันได้ไหม ย้่ะมาทีเียแบบฉันเฮ้ยขอโทษครับขอเข้าไปเก็บบอลหน่อยได้ไหมครับกันได้ไหมคบขอโทษครับขอเก็บครื่บินหน่อยครับย่าอะไรคะเกรมาข้างหลังก็ไม่บอกยอะไรเหรอคะถ้ามีคนแปลกหน้ามาอย่าออกมานะค่ะให้ตายสิตัวเด็กผู้เลยเนี่ย มีคุณคาร์มิเนลีเฝ้าอยู่คงเข้าไปใกล้ไม่ได้แน่ๆเลยนะาๆนะ้านๆะขอร้องนะขอร้องนะเอ๊นะน้าช่วยเป็นเพื่อนกับฉันหน่อยได้ไหมเล่านะนะนะเรามาคุยกันเถอะน,นะน้องนะนะาฮ่า <c oughs> เ,เป็นเพื่อนกันนะเพื่อนกันนะฮึไม่เอาเหรอไม่สนใช่ไหม <c oughs> พวงมิตรภาพ, <c oughs> พอเอามาทำแบบนี้แล้วอาจารย์ตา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 อาจารย์

จะเอ๋ยเห็นเข้าจดได้ฮะจะเอาไปทำอะไรเล่า <c oughs> คือฉันอยากจะเป็นเพื่อนกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งแนตะ่ว่านา้าจะแต่งงานกับชินึกะเขาเีนะนั่นมันเรื่องนะน้าเขาต่างหากไปตั้งนานจะเอ๋ยโดเรมอนเองก็มีแมวเป็นแฟนตั้งเยอะไม่ใช่หรือยังไงล่ะจะเอ๋ยยอนเราเหรออเพื่อนไหนะยิ่งมีเยอะๆมันยิ่งดีไม่ใช่เหรอเด็กคนนั้นะรีบออกมาเร็วๆได้ไหมเนี่ยเอ้หรือว่าจะลองส่งเสียงเรียกดู ทำอะไรอยู่ฮะตาอีกแล้จริงสิแค่เป็นเพื่อนกับคุณคามินาริซะก็สิ้นเรื่องนี่นะสวัสดีครับไม่อะไรอาไม่มีอะไรครับคือว่านี่ฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ยตรงเนี่ยต้องเร่ออะไรกับฉันล่ะ งางเธอคือเด็กที่ชอบไปเล่นเบสบอลอยู่แถวที่ประจำใช่ไหมเอาละเข้ามาเลยไม่ต้องเกรงใจนะป้าอ้าวเธอเองแล้วส,สวัสดีพอรู้จักกันด้วยเหรอเนี่ยมิสอเอ๋ไปเอาน้ำชามาให้ทีสิบาทชื่คุณมิสอเอทนั่นเองสวัสดีค,ครับคุณมิสอเอษครับคือผมชื่อว่าขอบใจมากานะไปอ่านหนังสือต่อบไปลูกแ,แล้วกัน ความหวังพังพินาศลองมาเล่นโกกันดีกว่าเอาแต่ว่าผมเ,าเล่นไม่เป็นละงั้นหมักทุกกนอ่ะเออถ้าเป็นไปได้นะครับผมอยากจะคุยกับคุณฟี่ซอเอสักหน่อยนะฮะจะได้ไหมเอ ถ้าจะคุยแล้วก็มาคุยกับฉันก็ได้นี่นะจําได้ว่านังเรื่องแรกที่ฉันไปดูมาน่ะมันสนุกมากมายเลยรู้สึกว่าจะถ่ายรูปมาตอนนั้นเอาไว้ด้วยนะเดี๋ยวนะเต็นเที่หนะาตืเต้นจริงๆสับหรับฉันอ้าวเธอเธอเธอเบื่อเหรอถ้างั้นจะให้ดูวันไซที่ฉันดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะคือว่าผมขอโทษนะจ้าชิสกะคิดว่าน่าจะได้เวลากลับมาแล้วนะ ่าฝังให้โนบิตะด้วยนะคะอ๋อได้จ้าหนูไปก่อนนะคะงั้นแบบนี้ล่ะเป็นยังไงเล็กกระพังดีแถมรูปทรงก็ไม่มีที่ติด้วยนี่เป็นกระถางที่ฉันชอบที่สุดแลยท่านะยอดเยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะเนี่ยนี่ครับคุณตาคะ่ะอะ<า>ลูกขอออกไปข้างนอกหน่อยนะคะคุณตาอาจารรีบไปรีบมานะลูกนะ จะจะไปแล้วเหรออ๋อจริงสิับผมเองกตต็ต้องต้องขอตัวก่อนนะครับผมก็มีธุระเหมือนกันนะฮะเออจ๋เอเฮ้ยไม่เห็นเป็นไรเลยนี่นะอยู่คุยกันต่ออีกสักพักเถอะน่านะอยู่คุยกันหยถ้ายังไงแล้วก็จะค้างที่นี่อนเครับข<ม>นาดนั้น,นเลยนะครับนีผมมีธุระฮะเอาไว้ผมมาใหม่ดีกว่านะครับเรามาหาฉันอีกนะ ต้องมาให้ได้นะโอ้ยแย่แล้วสิเราลืมหัวมิตรภาพเอาไว้นี่นะตายแล้วว่าอย่างไรนะฮะลืมเอาไว้อย่างนั้นเหรอเฮ้ยไปเอามาเลยไปเอามามิวังถูกคุณคามินาริจับตัวได้แน่ๆได้เป็นเพื่อนกันแล้วไม่จะต้องกลัวอะไรเลยนี่นะไม่เอาฉันกลัวฉันไม่อยากไปอ่อไม่เอาไปซะไม่เอาไปเอามาไม่เอาไปเอามาเลยไม่เอาดูขู่กันจังเลยทั้งสองคนเนี่ย ชิสกะมารอตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะชิสกะเหรอฮะบอกให้เอาไอ้นี่มาให้ด้วยถึงโนบิตะฉันอบคุกกี้เอาไวก้กะว่าจะกินด้วยกันสักหน่อยก็เลยเอามาด้วยแต่ว่าเธอไม่อยู่ก็เลยกลับก่อนแบ่งกันกินกับโดรมอนแล้วกันนะชิสกะฉันขอโทษนะ นี่แหละเรามีเพื่อนที่แสนใจดีอย่างชิสกะาอยู่ทั้งคนนี่นะชิสกะฉันจะไปหาเดี๋ยวนี้แล้วโดมิตะเขาลืมขอเอาไว้เนี่ยช่วยเอาไปคืนให้หน่อยได้ไหมอ่ะค่ะอเอแต่ว่านี่มันอะไรกันนะโอ๊ยอ เท่ที่บ้านอยู่พอดีเลยสวยไหมล่ะแล้วเจอกันนะ